โย่สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเซลต้องอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่มิตซูออโต้เฮาส์ปู่เจ้าสำโรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาชมเจ้าตัว Pajaro Sport Elite Edition นะครับ สีขาวมุกแต่งหล่อมากครับอ่ะวันนี้เรามาดูว่ามันแต่งอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมสเปคทักส่วนตัวได้เลยนะครับ แต่นี้เราเน้นโชว์หล่อโชว์สวยครับผม หลังคาสีดำอยู่แล้วเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Elite อยู่แล้วนะครับ มีฝาครอบกระจก สีดำให้เพิ่มนะครับ ฟิล์มเซรามิก 3M ให้นะครับ นี่โลโก้ปาเจโร่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมชุด ตัว C นะครับ เป็น wrap สีดำเงานะครับผม แล้วก็มีชุดแต่งครับ ชุดแต่งรอบคันนี่เลย นี่ครับ ใช่แล้วครับ ซุ้มล้อกับล้อ เลนโซ่นะครับผมขอบ 20 พร้อมยางมิชลินนะครับ อันนี้แถมนะครับผมนี่แถมนะครับ มาดูด้านข้างกันเลยฮะ ครอบกระจกเรียบร้อยแล้วก็ นี่ก็จะมีกันสาดข้างให้มีเบ้ามือจับให้นะครับ มีเบ้ามือจับให้นะครับผมนี่ครับผม มีครอบนี้ให้นะครับผม มาดูข้างๆกันครับผม ครับผมมีรถมาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมมาดูล้อกันข้างๆก็ดูความเท่ นี่ เป็นไงครับ มีกาบประตูข้างให้นะครับ สีขาวตัดดำนะครับผมตัวนี้ตัว Elite นะครับ มีซุ้มล้อเราเพิ่ม เขาเรียกฝาครอบน้ำมันให้นะครับผม แล้วก็หลังคาตัวนี้จะดำอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความสปอร์ตอยู่แล้วฮะตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมด้านหลังเพิ่มสัญลักษณ์โลโก้ Pajero Sport ให้นะครับผมแล้วมีชุดแต่งสเกิร์ตข้างหลังให้นะครับผม Storm Rider ครับผมนี่เลย งานอาจจะเร่งหน่อยนะครับคันนี้สวยมากครับอยากมีเวลาถ่ายแต่ลูกค้า ออกเร็วมากครับแต่งปุ๊บออกปั๊บเลยครับไม่มีทันได้รีวิวเลยครับผมนี่เลย เรามาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ปึ๊บนี่ มีภายในนะครับ นี่เลยครับผม ประมาณนี้นี่มีสครับเพจเรืองแสง นะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสอบถามเซลล์ต้องได้นะครับโปรโมชั่น 091-009-9162 นะครับยินดีรับใช้เต็มใจบริการนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยทีนะครับผมคันนี้สวยมากครับอยากให้มาชมเดี๋ยวผมจะลงรูปเดี่ยวไว้ใน รูปนิ่งไว้ในเพจนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ